สวัสดีค่ะ ป้าแอนกินจังนะคะ วันนี้ ชวนป้าๆค่ะ <laughs> ชวนป้าๆมากินส่งท้ายปีเก่ากันนะคะ บ้านเอื้อง <laughs> สี่
ไม่ต้องไปดู เดี๋ยวเมนูมาไม่ใช่เหรอ
โอ้บรรยากาศร้าน นั่งไม่ไหวเลยลมตี ชมวิวชมวิว เองระวังจะโดนนะ ระวังนะ
เมื่อกี้มาตรงนี้เลยเหรอ
อ้าวงงเลย ไม่เป็นไรเปียกแล้ว
ซี่น่ากินมากเลย
ได้ไหม
ได้คนตัวเลย เล็กมั้งใหญ่มั้ง เข้มข้น อร่อยดีมีกระเทียมเยอะด้วยไม่ใช่พริกไทยเยอะพริกไทยเยอะ อร่อยกันเชียงปูนะคะ ปูสดมากอร่อยค่ะ
ของดีเป๊ะ
นี่ ได้ตัวใหญ่หมดเลย
กินหัวหอมถ้าไปฆ่าเชื้อ
ไขมัน
ไขมัน
เออ
ต้องกินกับข้าวคม
เอาไม่อมอ่ะ
ไม่มีใช่รู้แล้วน้องก็ดูเป็นแมงดาเมื่อกี้ ดูพริกลอยมาเพียบเลย เดี๋ยวลองดูก่อนนะ เป็นสามรสที่ไปทางเผ็ด
แหม
แต่เป็นนี่เป็นยังไงเลยปิดลอย
ไปทางเผ็ด ไปทางเผ็ด
หรือเยอะ
ไม่เคยเจอที่ไปทางเผ็ดแต่ก็หวานถึงนะ หวานก็ถึง
อืม อืม แกงส้มเอา อ้าว อ้าว
แต่ทำกุ้งไง
ยังไม่เจอกุ้งตัวเลย
ไอ้มีแต่พักนะ
อ้าว
มีมะเขือกุ้งอยู่นิดนึงนั่นนะสองตัว
สองตัวต้นมีสองตัว
ครบปะ ขอบคอนเตอร์ปุ๊บ น่าจะให้มาสี่ตัว
น่าจะครบนะ
น่าจะให้ สี่ตัว
น่าจะครบนะพี่
น่าจะสี่ตัว เอาถ้วยมาก่อน ลองดูว่าคนละตัวจริงไหม มาตักมาก่อนตักมาก่อน
แต่ร้านนี้ให้มาสี่ตัวนะคะ นับแล้วได้มาสี่ตัว
สี่ตัว น่าเอ็นดูมาก
เดี๋ยว
จะกล้าพูดออกไป ว่าฉัน จีบเธอนะ ได้ไหม จีบเธอนะ ฉันขอ จีบเธอนะ